สวัสดีนะครับผมวันนี้ เสียงชัดเจนไหมครับคุณโอ
ค่ะชัดเจนค่ะ
โอเคนะครับก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับก็ในส่วนของวันนี้เนี่ยก็ เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับมหาวิทยาลัย แห่งหนึ่งนะครับที่ต่างประเทศนะครับก็ ผมก็แนะนำส่วนตัวผมชื่อชาวนะครับชาวลิตนะครับเตเรียพิรมก็เป็นอาจารย์แล้วก็เป็นอยู่ในแวดวงการศึกษามาเป็น10 กว่าปีละนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของมหาวิทยาลัย ในแคนาดานะครับแต่จะอยู่เมืองไหนแล้วก็เป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ทาง คุณณัชนันท์นะครับแดงขำซึ่งจะเป็นเจ้าที่ดูแลมหาลัยนี้โดยตรงนะครับก็จะมาให้ความรู้นะครับแล้วก็มาอัปเดตข้อมูลคณะสาขาที่น่าสนใจสำหรับนักเรียนไทยที่สนใจไปเรียนที่ต่างประเทศนะครับซึ่ง
ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมีการพูดถึงมหาลัย โดยภาพรวมก่อนนะครับว่าเป็นยังไงเสร็จแล้วก็ ค่อยลงรายละเอียดว่าเราจะควรจะเลือกสาขาหรือคณะอะไรนะครับก็คำถามแรกนะครับก็ สอบถามคุณโอก่อนนะครับว่า
ค่ะ
ทำไมต้องไปเรียนที่แคนาดานะครับโอกาสอยู่ยาวๆเป็นยังไงบ้างแล้วก็ต้องเรียน แบบไหนอะไรยังไงนะครับโอเคครับเชิญคุณโอเลยครับ
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวอาจจะอธิบายนิดนึงนะคะเกี่ยวกับการเรียนในแคนาดาเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาที่เขาพูดถึงเรื่องการศึกษาเนี่ยแคนาดาเนี่ยก็จะเป็นประเทศหนึ่งที่คุณภาพการศึกษาอยู่อันดับต้นๆของโลกเลยรวมทั้งในเรื่องของคุณภาพชีวิตการใช้ชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเลยทำให้แคนาดาเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่เหมาะมากๆสำหรับนักศึกษาต่างชาติที่จะไปศึกษาต่อนะคะแล้วก็ในภาพรวมว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปอยู่นานๆมันมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันเนี้ยต้องแจ้งให้ทราบเลยว่าในแคนาดาเองเนี่ยเปิดโอกาสสำหรับนักเรียนต่างชาติที่เข้าไปเรียนแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำงานระหว่างเรียนแล้วก็ทำงานหลังจบการศึกษานะคะแล้วก็ส่วนในเรื่องของโอกาสที่จะขอ PR หรืออะไรเนี่ยซึ่งเป็นที่พูดถึงกันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ ทางนักศึกษาสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะกับทาง Dream Abroad หรืออาจจะเช็คในเว็บไซต์เบื้องต้นนะคะทีนี้เดี๋ยวโอจะขออนุญาตนะคะการแนะนำมหาวิทยาลัยโดยอาจจะนำเสนอสไลด์ให้เห็นภาพรวมนะคะ
ครับ ครับผม ครับผมดีเลยครับมันก็จะได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับก็
ค่ะ
แคนาดาเป็นประเทศที่ดูอาจจะดูไกลนะครับจากเมืองไทยนะครับแต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผมเคยไปมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่น่าอยู่มากนะครับแล้วก็ต้อนรับชาวต่างชาติค่อนข้างดีกว่าหลายๆประเทศคือไม่ค่อยมีการเหยียดผิวอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีนักเรียน มีคนต่างชาติในเมืองค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ประเทศเขาใหญ่เขายังสามารถที่จะรองรับ นักเรียนหรือคนที่จะ ไปเรียนที่นั่นได้เยอะทีเดียวนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวในส่วนของแนะนำมหาวิทยาลัยผ่านสไลด์ Presentation วันนี้นะคะโอจะอาจจะพูดคร่าวๆอาจจะไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดเพราะเราอยากจะเปิดโอกาสพูดคุยกันนะคะเป็นการถามตอบเพื่อที่ว่าน้อง
ครับ ดีเลย
ผู้ปกครองหรือนักศึกษาที่สนใจเนี่ยมีคำถามจะได้ถามเข้ามานะคะโอเคงั้นเราเริ่มทำความรู้จักเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยกันก่อนนะคะ
ครับ ครับผม มหาลัยชื่ออะไรครับอีกทีหนึ่ง
โดยภาพรวม ค่ะ
<laughs> มหาลัยชื่ออะไรนะครับ
University Canada West นะคะ จะเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนนะคะ
ครับ
ซึ่งเราจะมีวิทยาเขตอยู่ในตัวเมืองแวนคูเวอร์ถึง2 campus นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆหลายๆคนที่ค่อนข้างที่จะอยากไปเรียน ในส่วนที่เป็นตัวเมืองหน่อย เพราะว่าอยากจะ ต้องการความสะดวกในเรื่องของการเดินทางนะคะ ต้องการหาโอกาสในการหางานพิเศษทำระหว่างเรียนนะคะ หรือแม้แต่บางทีบางคนชอบเวลาที่เลิกเรียนแล้วมีกิจกรรมทำนะคะ เมืองนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของสรุปนะคะ ภาพรวมของมหาวิทยาลัย นักศึกษานะคะที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ยมากกว่า 6,000 คนนะคะ โดยที่
ครับ
มาจากกว่า 100 ประเทศทั่วโลกเลยนะคะ จะเห็นว่าในเรื่องของเขาเรียกอะไรความหลากหลายนะคะ จะค่อนข้างหลากหลายมากนะคะ แต่บางคนก็อาจจะเคยได้ยินข่าวมาว่าที่แวนคูเวอร์เนี่ยจะเป็นเมืองที่มีประชากรที่มาจากทางฝั่ง South Asia นะคะ จะเป็นพวกแขกค่อนข้างเยอะ ซึ่งอันนี้ถือเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าด้วยความที่เวลาที่เราไปเรียนในต่างประเทศเนี่ย ประเทศหลักๆที่เป็นประเทศเขาเรียกว่าอะไรประเทศปลายทางการศึกษาที่นักศึกษาต่างชาติมาเนี่ยก็จะมีนักศึกษาที่จากประเทศที่มีประชากรเยอะๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นจีน อินเดีย ค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะไปเรียนต่างประเทศเนี่ยเราอาจจะต้องเปิดใจตรงนี้นิดนึงนะคะ
ครับผม
เราไม่สามารถที่จะไปเลือกได้ว่าเฮ้ยเราไปแล้วจะต้องมีแต่ยุโรปต้องมีแต่เอเชียหรืออะไรพวกนี้มันจะค่อนข้าง mix กัน แล้วก็ประชากรแถบไหนที่มากกว่าก็จะเป็นสัดส่วนที่ใหญ่กว่านะคะ
อืม ใช่ครับ ครับ
ส่วน class size ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 28 ต่อคลาส ซึ่งถือว่าเป็นคลาสที่ดีมากเลยนะคะสำหรับนักเรียนต่างชาตินะคะ แล้วก็staff นะคะจะมีทั้งหมดประมาณ 146 คนที่คอยให้คำแนะนำช่วยเหลือนักศึกษา อันนี้ไม่รวมในส่วนของที่เป็น Academic ซึ่งเราจะมีกว่า 178 คนนะคะ ทีนี้ในส่วนของตัวมหาวิทยาลัยเองเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในส่วนของ ranking ของมหาวิทยาลัยในอันดับต้นๆ แต่ว่าเราก็ได้รับการจัดอันดับในส่วนของออนไลน์ โปรแกรมนะคะ ซึ่งเราติด Top 10 Best นะคะของแคนาดาในปี 2021 นะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทาง QS ได้ ให้ rating นะคะในของมหาวิทยาลัยในเรื่องของคุณภาพการศึกษาเนี่ยก็คือได้รับ 5 ดาวนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่ทาง University Canada West บุคลากรแล้วก็นักศึกษาก็ภาคภูมิใจในจุดนี้นะคะ ส่วนประชากรนักศึกษาที่เรามีอยู่เนี่ยจะเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันระหว่างนักศึกษาชายและนักศึกษาหญิงนะคะ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 54% นักศึกษาหญิงแล้วก็นักศึกษาชาย 46% โดยที่จะมีอายุนะคะ ที่เริ่มตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไปไปจนถึง 59 ปีนะคะ ทีนี้ในส่วนที่เกี่ยวกับการรับรองคุณภาพการศึกษาเนี่ยเราก็จะมี องค์กรต่างๆนะคะที่เป็นส่วนที่การันตีในเรื่องคุณภาพการศึกษา รวมถึงในเรื่องของการเป็น membership หรือเป็นสมาชิกนะคะในองค์กรที่ เกี่ยวกับทางด้านการศึกษาระดับนานาชาตินะคะ อย่างอันดับแรกเลยเนี่ยอย่าง British Columbia EQA เนี่ยหลาย ๆ คนที่หาข้อมูลเกี่ยวกับการไปเรียนต่อที่แคนาดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปเรียนใน British Columbia เนี่ยก็มักจะเห็นสัญลักษณ์นี้นะคะอยู่ในหลาย ๆ สถาบัน ซึ่งสัญลักษณ์ตัวนี้จะเป็นตัวที่วัดคุณภาพการศึกษาแล้วก็ประเมินนะคะทุกปีเลยว่าสถาบันการศึกษาเนี่ยผ่านเกณฑ์ที่จะสามารถที่จะรับนักศึกษาเข้าไปเรียนได้ไหมนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะมีตัวหน่วยงาน membership หรือว่า organization ที่ค่อนข้างให้การรับรองหลักสูตรทางด้านธุรกิจนะคะทั่วที่เป็นระดับนานาชาติอย่างเช่น AACSB นะคะ NCMA นะคะแล้วก็ AMA นะคะซึ่งตัวนี้จะเป็นเกี่ยวข้องกับทางด้านหลักสูตรธุรกิจโดยตรงเลย
อือฮึ
นะคะซึ่งทาง Canada West เองก็ได้ accredit แล้วก็เป็น membership ตรงนี้ ทีนี้จะมีตัวหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือตัว BCCAT นะคะหรือ British Columbia Council on Admissions and Transfer ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวหลักในเรื่องของการโอนหน่วยกิตระหว่างสถาบันที่อยู่ในรัฐ
ครับ ครับ
British Columbia ด้วยกันนะคะ ซึ่งตรงนี้หมายความว่าถ้านักศึกษาไปเรียนสถาบัน A แล้วอยากจะเปลี่ยนโอนย้ายไปสถาบัน B เนี่ยก็เข้าไปเช็คในเว็บไซต์ว่าจากสถาบัน A ที่เขาเรียนอยู่เนี่ยมีวิชาไหนที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงาน BCCAT ที่จะสามารถโอนได้บ้าง ซึ่งส่วนใหญ่สถาบันแล้วก็หลักสูตรที่อยู่ใน list ตรงนี้จะสามารถโอนย้ายกันได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ไปเรียนแล้วมีการเปลี่ยนใจอยากจะเปลี่ยนสถานที่เรียนเนี่ยสามารถทำได้นะคะ
อืม ครับผมดีเลยครับผมก็เคยได้ยินแล้วนะครับได้ยินมาค่อนข้างเยอะทีเดียวเกี่ยวกับการโอนย้ายของเด็กแล้วเนื่องจากคุณภาพมันทัดเทียมกันสามารถที่จะโอนย้ายระหว่างสถาบันได้ด้วยนะครับ
แล้วก็ ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีเลยสำหรับรัฐ British Columbia ที่เด็กไปเรียนนะคะ แล้วก็ในส่วนของEdu Canada เนี่ยอันนี้ก็เป็นแน่นอนอยู่แล้ว เป็นส่วนของการรับรองคุณภาพการศึกษาของสถาบัน ทีนี้
อืม
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ University Canada West แล้วเกี่ยวอะไรกับ Language Canada นะคะ ซึ่งเราได้รับการรับรองจากตรงนี้เหมือนกัน
อืม
ก็คือว่าเรามีหลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเฉพาะสำหรับนักศึกษาที่ต้องการเข้ามหาวิทยาลัยแล้วผลภาษาอังกฤษยังไม่ถึงเกณฑ์ สามารถเข้ามาเรียนนะคะ เพื่อ ที่จะต่อเนื่องเข้าไปในหลักสูตรที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ
ครับผม
ซึ่งในรายละเอียดหลักสูตรเนี่ยเดี๋ยวจะพูดในสไลด์ต่อไปนะคะ
น่าสนใจ
โอเค
โอ้
ทีนี้ จุดที่จะไฮไลท์นะคะก็คือจะมีประเด็นในเรื่องของข้อเด่นของมหาวิทยาลัยว่าทำไม University Canada West เนี่ยถึงเป็นมหาวิทยาลัยที่เหมาะที่นักศึกษาจะนำไปพิจารณานะคะ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของ
อืม
flexible intake นะคะก็คือว่าเรามี 4 intake ต่อปีพูดง่ายๆ คือเปิดเทอม 4 ครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษา
ครับผมเหมาะสำหรับเด็กไทยยังไงบ้างครับ
นักศึกษาไทยนี่เหมาะมากๆเลยเพราะว่าของเราเนี่ยคือไป มีการปิดเปิดเทอมปิดเทอมที่ต่างกันระหว่างมัธยมกับมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่มหาวิทยาลัยเปิด4ครั้งเนี่ยถ้าสมมุติเทอมแรกที่เป็นเทอมมกราเนี่ยนักศึกษาหลายๆคนอาจจะยังเรียนอยู่นะคะ
ใช่ครับ อือฮึ
ยังไม่จบเข้าไม่ทันเนี่ยก็อาจจะพิจารณาอีกเทอมหนึ่งเป็นเทอมถัดไปคือเมษานะคะแต่ถ้าเกิดว่าเมษา
ใช่ครับเพราะเด็กเด็กส่วนใหญ่ จะจบเดือนนี้ถูกไหมครับเด็กส่วนใหญ่ของเด็กไทยเนี่ยจะจบเดือนมีน่าใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช แล้วก็ทรานสคริปต์อาจจะออกเมษาซึ่งบางคนก็อาจจะไม่ทันแต่ว่าบางทีเนี่ยน้องๆที่อาจจะจบ น้องๆที่เรียนมหาวิทยาลัยอาจจะจบ ก่อนล่วงหน้าหรืออะไรประมาณเนี้ยก็อาจจะสามารถสมัครได้ทันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราพลาดเทอมมกรากับเมษาไปแล้วเนี่ยมันยังมีกรกฎาอีกนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็อีกเทอมหนึ่งคือตุลานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเรา
โอ้
พูดง่ายๆว่าถ้าเราพลาดเนี่ยเราไม่ต้องรอครึ่งปีหรือ1ปี นะคะสำหรับเทอมการศึกษาใหม่เรารอแค่3เดือนเท่านั้นเองซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เร็วมากแล้วก็
ครับผม ใช่ครับ
flexible มากๆเลยนะคะ
ครับโดยเฉพาะเด็กไทยนะครับที่จบพอจบปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็เตรียมทำวีซ่าอะไรเงี้ยครับประมาณ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ประมาณนั้น
ใช่ ค่ะอันนี้ก็จะสะดวกสุดๆเลยนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่จะเน้นในเรื่องของหลักสูตรที่ popular ก็คือ MBA เนี่ยเรามีผลสำรวจนะคะได้มีการทำ survey ออกมาแล้วเนี่ยนักศึกษาที่จบ MBA ไปเนี่ยคือ 100%คือทั้งหมดเนี่ยได้งานทำภายใน 6 เดือน
อือฮึ
ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะไม่ใช่ว่า6 เดือนปุ๊บได้ปั๊บซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะได้ภายใน1เดือนหรือ3เดือนนะคะแต่ว่าเท่าที่สำรวจออกมาทั้ง
ครับผม
100%เนี่ยคือภายใน6เดือน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวการันตีว่าหลักสูตรของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับนะคะในตลาดแรงงานนะคะ
อืม ครับ
ส่วน คลาสนะคะตอนนี้เนื่องจากปัญหาสถานการณ์โควิดเราก็เลยมีความยืดหยุ่นก็คือจะมีให้นักเรียนสามารถเริ่มเรียนเป็นออนไลน์ก่อนระหว่างรอวีซ่านะคะรอการเดินทาง
ใช่ครับตอนนี้จะถามเหมือนกันว่าตอนนี้
ใช่
เรียนเป็นยังไงบ้างครับระหว่างเรียน
ค่ะ
face to face เรียนออนไลน์หรือว่าอะไรยังไงครับ
ค่ะ จริงๆเราเริ่ม face to face แล้วนะคะสำหรับนักเรียนที่เป็นนักเรียนต่างชาติที่มีวีซ่านะคะจริงเริ่มตั้งแต่กุมภา1 กุมภาเป็นต้นมาใช่ค่ะแต่ว่าก็จะยืดหยุ่นให้เพราะว่าตามนโยบายของรัฐบาลนะคะในส่วนของ
ครับ ที่ผ่านมา
Immigration ที่อนุญาตให้นักเรียนเนี่ยสามารถเรียนออนไลน์ได้นะคะไปจนถึงกลางปีเนี่ยเราก็เลย flexible ให้สำหรับน้องๆที่ยื่นวีซ่าช่วงเนี้ยแล้วผลวีซ่ายังไม่ออกแต่จะเริ่มเรียนเมษานี้แล้วเนี่ยสามารถเริ่มจากออนไลน์ก่อนได้นะคะแล้วก็เรียนไปครบเทอมพอวีซ่าได้ก็เดินทางไปเรียนเป็น
อือฮึ อ๋อ
face to face นะคะ
เยี่ยมเลยเพราะว่าหมายถึงว่า
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็น ยืดหยุ่น
เรียนไปก่อนระหว่างที่รอวีซ่าให้ผ่านก็สามารถจะเรียนออนไลน์ได้มันก็สะดวกแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ต้องแบบว่าถ้าไม่เราเสียเวลาในการลงทะเบียนเรียนถูกไหมครับถ้าเกิดเรารอ
ใช่ค่ะเพราะว่า บางคนเนี่ยรอวีซ่าเพราะว่าบางช่วงเนี่ยวีซ่าเมืองไทยใช้เวลา process อาจจะนานนิดนึง น้องๆก็จะกังวลอุ้ยถ้าวีซ่าผ่านแล้วมหาลัยจะเปิดอยู่แล้วจะทันไหมนะคะจะกว่าจะไปถึงจะไปปฐมนิเทศ
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เราตัดปัญหาไปเลย ถ้าเกิดว่ามีการได้ยื่นวีซ่าไปแล้ว สามารถเริ่มลงทะเบียนออนไลน์เรียนรอได้นะคะ แล้วก็
โอเค
พอวีซ่าผ่านก็ค่อยเดินทาง แล้วก็ไปเรียนต่อเนื่อง คือไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งเลื่อนเทอมออกไปว่าอุ้ยวีซ่ายังไม่ผ่านขอ defer ไปอีกเทอมหนึ่งมันก็จะทำให้เราจบล่าช้าไปนะคะ
อือฮึ
โอเค ทีนี้ในส่วนของ financial support เนี่ยเราจะมีทุนการศึกษาให้ซึ่งมีหลากหลายทุนมากเลย
ครับ
นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงในรายละเอียดถัดไปนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือในเรื่องของ PGWP นะคะ หรือว่า Postgraduate Work Permit นะคะ ซึ่งอันเนี้ยสำหรับนักศึกษาที่จะไปแคนาดาเนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ยมักจะให้ความสนใจตรงนี้เป็นพิเศษว่า
ใช่ครับ
ถ้าเราไปเรียนแล้วเราจะทำยังไงถึงจะได้ตัวนี้นะคะ
ครับมีคำถามเข้ามาเยอะมากเลยครับไอ้ PGWP ของ
ซึ่ง ค่ะ ค่ะ
Billboard นะครับว่าเฮ้ยมันจะได้ไหมมันคืออะไรอะไรประมาณนั้นนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> หลักสูตรไหนจะเรียนได้ไม่ได้บ้างอะไรครับ
ค่ะก็ ค่ะใช่เลยอันนี้จะเป็นคำถามที่ฮิตมากๆเลยสำหรับคนที่มองหาข้อมูลคือ PGWP เนี่ยคือเป็นวีซ่าที่อนุญาตให้ทำงานหลังจบการศึกษานะคะ
ครับ
โดยที่หลักสูตรของ Canada West เนี่ยทุกหลักสูตรเนี่ยนักศึกษาที่จบแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ขอ PGWP เนี่ยคือระยะเวลาที่เขาให้เนี่ย maximum 3 ปีถูกไหมคะแต่ของ Canada West เนี่ยทุกโปรแกรมเลยสามารถที่จะขอถึง maximum ได้นะคะเพราะว่าอย่างบางโปรแกรมยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นบางสถาบันนะเป็นหลักสูตร
อืม
diploma เนี่ยอาจจะขอ maximum ได้แค่ 2 ปีนะคะในขณะที่ให้จริงเต็มๆเนี่ยของกฎ
ครับ
immigration เนี่ยอาจจะอนุญาตให้อยู่ได้ถึง 3 ปี แต่ว่าบางหลักสูตรจะอนุญาตให้แค่ปีถึง 2 ปี แต่ของ Canada West ทุกโปรแกรมสามารถ
ครับ
apply ได้ถึง 3 ปี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่การพิจารณาของ immigration นะคะ
อ๋อ ครับผมคือ apply ได้สูงสุดเลยในทุกคอร์ส
โอเค ใช่ค่ะ
ทุกหลักสูตรของCanada
ค่ะ
West นะครับ
ใช่ค่ะ
3 ปีนะครับก็
ค่ะ
อาจจะได้โน้ตไว้
ค่ะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการจบการศึกษานะคะจะเห็นได้ว่าผลจากการที่เรามี 4 intake ต่อปีเนี่ยทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะ speed up นะคะจบหลักสูตรได้เร็วขึ้น อย่างปกติหลักสูตรปริญญาตรีของเราเนี่ยจะเป็นหลักสูตร 4 ปีนะคะ
ครับ
ซึ่งนักศึกษาเรียนจริงๆเนี่ยจะเรียนทั้งหมด 20 เทอมนะคะแล้วก็
อือฮึ
เวลาที่เรียนเนี่ยนะคะก็คือสามารถจะเรียนใน1ปีการศึกษาเนี่ยจะมี 3 เทอม นะคะซึ่งขอโทษไม่ใช่ 20 เทอม 10 เทอมนะคะก็คือใน 1 ปีการศึกษาเนี่ยคือนักศึกษาจะเรียน 3 เทอมต่อ 1 ปีการศึกษา แต่ในขณะที่ปีปฏิทินของเราเนี่ยมันมี
ครับ
4 เทอม
อือฮึ
นะคะนั่นแปลว่านักศึกษาสามารถเรียน 3 เทอมนะคะจบ 1 ปีและต่อเทอมถัดไป ในส่วนของปีที่2ได้เลย ก็จะทำให้การเรียนเนี่ยจบเร็วขึ้นนะคะ
อ๋อ
จาก 4 ปีก็อาจจะเหลือประมาณ 3 ปีหรือ 2.5 ปีนะคะ
ครับผมคือเรียนแบบ
แล้วก็
non stop อ่ะ <laughs> นี่พูดง่ายๆเรียนแบบ non stop ก็จะจบไว
ใช่ค่ะถูก ต้องคือ ไม่หยุดเลย
กว่าเพื่อนแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ขึ้นกับน้องๆเอง
แต่ว่าถ้าเกิด ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากจบเร็วเนี่ยก็คือใช้วิธีว่าคือพอเรียนครบ3เทอมแล้วเนี่ยนักศึกษาทุกคนจะได้สิทธิ์ในการขอ take term break 1เทอมนะคะ ก็สามารถเรียน3แล้วเบรก1ซึ่งใน
อ่าฮะ
term break เนี่ยนักศึกษาสามารถที่ ไปเที่ยวต่างรัฐนะคะ จะทำงานพิเศษเต็มเวลาหรืออะไรก็ได้นะคะ
คือไม่ต้องกลับไทยก็ได้ถูกไหมครับกลับไทยก็ได้ไม่กลับไทยก็ได้ถูกไหมครับแล้วแต่
จะเป็น ถูกต้องค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องๆเองเลยว่าอยากจะใช้ชีวิตยังไง
ใช่ค่ะ
ถ้าอยู่ที่นู่นก็สบายอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าถือเป็นช่วงปิดเทอม
อ่าฮะ
ค่ะใช่
ครับ
โอเค ทีนี้ ในส่วนตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นสรุปนะคะสามจุดหลักสำหรับการที่จะไปเรียนต่อในแคนาดาว่าเราต้องพิจารณาอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยคือสถาบันการศึกษาเนี่ยอยู่ใน DLI list ซึ่งเป็น list ของทางรัฐบาลที่ให้การรับรองว่าสถาบันเนี่ยได้รับการจดทะเบียนนะคะได้รับการประเมินที่สามารถรับนักศึกษาต่างชาติเข้าไปเรียนได้นะคะ
ครับ
ส่วนที่2เลยก็คือในส่วนของ refund guarantee ซึ่งตรงนี้เป็นสิทธิ์ของนักศึกษาในกรณีที่เกิดมีปัญหาว่าวีซ่าไม่ผ่านนะคะ เราจะมีสิทธิ์ในการที่จะ refund เงินคืนได้หรือไม่
อือฮึ
ซึ่งทาง University Canada West เรามี policy ตรงนี้เพื่อคุ้มครองนะคะ นักศึกษาที่มีปัญหาว่าวีซ่าไม่ผ่าน เราจะคืนค่าเล่าเรียนให้นะคะโดยที่อาจจะหักในส่วนของค่าแอดมินนะคะบางส่วนนะคะ
ครับ
แล้วก็
อืม
postgraduate work permit ที่เราได้พูดไปว่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะทำให้นักศึกษาตัดสินใจว่าอยากจะไปเลือกเรียนที่ไหนดีที่สามารถที่จะเรียนแล้วเนี่ยจะต่อยอดในเรื่องของการหาประสบการณ์หลังจบการศึกษาได้นะคะ
อืมครับ
โอเค ทีนี้เรามาดูโปรแกรมนะคะ โปรแกรมที่เปิดสอนเนี่ยจะมีทั้งหมด ถ้าเป็นระดับ undergraduate จะมี 3 โปรแกรมนะคะ
ครับ
ก็คือ Associate of Arts นะคะ Bachelor of Commerce Bachelor of Arts in Business Communication ส่วน graduate program เรามีแค่ MBA ตัวเดียวนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของเป็น
ครับ
pathway นะคะ เป็น preparatory ซึ่งก็จะมี MBA Foundation นะคะ แล้วก็ University Access Program นะคะ
ครับผม
ในส่วนของตัว Bachelor นะคะ เราจะแยกออกเป็น Commerce กับ Bachelor of Arts ตัว Commerce เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นพาณิชยศาสตร์ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยในเนื้อหาหลักสูตรเนี่ยจะค่อนข้างเน้นไปทางสายธุรกิจเลย
อืม
สำหรับน้องๆที่อยากจะเรียน สายธุรกิจจบออกมาทำงานในแวดวงธุรกิจนะคะ ก็เหมาะที่จะเลือกตัวนี้ เพราะว่าหลักสูตรของเราเนี่ยจะมีโฟกัสให้เลือกเป็น Accounting กับ Business Communication
อืมอ่ะ
ซึ่งตัว Accounting ของเราเนี่ยจะมีวิชาที่ support ในส่วนของ CPA เพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนที่อาจจะ ต้องการที่จะสอบ CPA แล้วเกิดเครดิตได้ยังไม่ครบเนี่ยสามารถมาลงทะเบียนนะคะรายวิชาในส่วนของตัว Commerce ของเราเพื่อไปเทียบในส่วนของสอบ CPA ได้ด้วยนะคะ
อ๋อเกี่ยวกับบัญชีโดยตรงนะครับสำหรับนักบัญชีทั้งหลาย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Arts นะคะจะเน้นทางด้าน Business Communication ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Arts คือศิลปศาสตร์นะคะซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาที่หลายๆคนที่ไม่ชอบสายคำนวณนะคะไม่ชอบสายวิทย์ก็อาจจะเลี่ยงว่าอยากจะไปเรียนอะไรก็ได้ที่เรียนจบออกมาแล้วเนี่ยสามารถไปทำงานในแวดวงธุรกิจหรือว่าการตลาดหรืออะไรก็ได้แต่ไม่เน้นคำนวณนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยที่เหมาะ
ครับ
เพราะว่าจะเป็นในส่วนของ Business Communication ก็จะเรียนเน้นเกี่ยวกับทางด้านพวกความรู้เกี่ยวกับทางด้านสื่อต่างๆนะคะ การทำ Marketing ซึ่งเราจะต้องรู้เกี่ยวกับพื้นฐานทางด้าน
ครับ
Digital Marketing อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
เพื่อคือหลักสูตรสองอันนี้คือหลักสูตรปริญญาตรีนะครับสำหรับ
ใช่ค่ะ
นักเรียนที่จบม.6 ไปเรียนโดยปกตินะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็หลักสูตร Associate of Arts นะคะ คือถ้าพูดไปแล้วตัวนี้ก็เหมือนอนุปริญญานะคะ เพราะว่าหลักสูตรเนี่ยจะสั้นกว่าปริญญาตรี
อืม
ปริญญาตรีของเราเป็นหลักสูตร 4 ปี แต่ตัว Associate of Arts เนี่ยแค่ 2 ปีนะคะ ซึ่งในส่วนตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่อยากลองดูก่อนว่าจะสามารถไปเรียนและใช้ชีวิตปรับตัวได้ไหมนะ อยากลงสั้นๆดูก่อน ก็สามารถลงเป็นตัวนี้ได้
อันนี้ก็คือว่าสำหรับนักเรียนม.6 เหมือนกันถูกไหมครับที่จะไปเรียน
6เหมือนกันค่ะ qualification เดียวกัน
Associate of Art เรียน2 ปีแต่ถ้าชอบก็เรียนต่อให้จบป.ตรีถ้าไม่ชอบก็กลับไทยมันก็
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไปได้หรือถ้าจบแล้วก็ยังสามารถจะขอ
PGWP ได้
PGWP ได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ maximum 3 ปีเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าน้องๆบางคนเนี่ยยังค่อนข้างไม่แน่ใจว่าอยากจะเรียนอะไรดี แล้วการที่ต้องไปใช้ชีวิตต่างประเทศคนเดียวจะอยู่ได้ไหมนะคะอาจจะลองลงเป็นหลักสูตรสั้นๆดูก่อน
อือฮึ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราอยู่ในส่วนของภายใต้ สถาบันนะคะที่มีการ transfer เครดิต เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องจบ Associate of Arts แล้วแล้วอยากจะต่อยอดที่ Canada West เองเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าอยากย้ายไปสถาบันอื่นนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อหนึ่ง
เพราะมีเด็กถามมาเหมือนกันนะครับว่าต้องการเรียน
ค่ะ
เรียน Associate Degree 2 ปีเสร็จแล้วเนี่ยจะไปต่อที่ยูอื่นได้ไหมอย่างเช่น
ค่ะ
แคนาดาได้ไหมหรือบางประเทศอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยก็น่าจะเหมือนกันใช่ไหมครับก็
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ คือถ้าในกรณีที่ใน
คล้ายๆเดียวกัน
British Columbia เนี่ยไม่มีปัญหาเลย เพราะอย่างที่บอกเราอยู่ใน
อ่าฮะ
list ของการ transfer credit อยู่แล้ว แต่ทีนี้ในการที่จะไปต่อประเทศอื่นนะคะ หรือไปรัฐอื่นเนี่ยก็อาจจะต้องส่งรายละเอียดนะคะ ให้สถาบันปลายทางที่เราจะสมัครเนี่ยพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าจะโอนได้กี่เครดิตยังไงนะคะ
อืม แต่บริติชโคลัมเบียก็น่าอยู่อยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นรัฐที่อากาศไม่ได้หนาวมากเพราะมันติดชายขอบชายทะเลนะครับคน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างบ้านเราเนี่ยไปอยู่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ
ใช่ค่ะ โอเค ทีนี้มาดูสรุปในเรื่องของ entry requirements ว่าคุณสมบัติที่จะเข้าทั้ง 3 หลักสูตรนะคะ ทั้ง Associate of Arts Bachelor ทั้ง 2 ตัว จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยคือต้องวุฒิการศึกษานะคะ คือเทียบเท่ากับเกรด 12 ของแคนาดานะคะ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือวุฒิม.6 นั่นเองนะคะสำหรับบ้านเรานะคะ
อือฮึ
แล้วก็ GPA เนี่ยไม่ควรจะต่ำกว่า 2 นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็คือนักศึกษาที่จบออกมาเนี่ยส่วนใหญ่
อือฮึ
GPA ก็จะเกินอยู่แล้ว ก็ไม่มีปัญหา
อือฮึ
ทีนี้มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะสำหรับผู้ที่อาจจะจบการศึกษามานานแล้ว
ครับ
หรืออาจจะเรียนสอบเทียบไม่มีวุฒิหรืออะไรประมาณนี้แต่ถ้าเรามีประสบการณ์การทำงานหลาย ๆ ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำงานในส่วนของสายอาชีพหรือเป็น พวกอาสาสมัครนะคะเราสามารถแนบกิจกรรมประสบการณ์การทำงานตรงนี้นะคะ พร้อมกับ วุฒิการศึกษาสูงสุดที่เรามีเพื่อสมัครเข้าไปได้นะคะ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีอายุเกิน 21 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ออกจาก การศึกษามาแล้วมากกว่า 2 ปี นะคะ
อ๋อ
ส่วนหลักสูตรBachelor เนี่ยนะคะ เราจะ require ภาษาอังกฤษนะคะ เทียบเท่ากับ IELTS 6.5 นะคะ แล้วก็ Writing 6 ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้บังคับว่านักศึกษาทุกคนต้องสอบ IELTS นะคะ สามารถมีทางเลือกสอบตัวอื่นได้นะคะ ที่มีเปิดอยู่ทั่วไปในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น TOEFL นะคะ เป็น Duolingo นะคะ สามารถที่จะเลือกสอบได้นะคะ
อือฮึก็คือว่าจบแรกคือหลักสูตรปตรีก็คือจบ
ทีนี้ ค่ะ
ผมทวนนิดนึงนะครับคือจบม .6 หรือเทียบเท่าแล้วก็มีผลภาษาอังกฤษประมาณ 6.0ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ 6.5 Writing 6
อ๋อ 6.5อ๋อ rating 6โอเคเมื่อกี้มองไม่ค่อยทัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ครับผม
<laughs> โอเคค่ะ ทีนี้มาส่วนของตัว Master นะคะ ตัวนี้จะถือว่าเป็นตัวที่เป็น popular course ของ University Canada West สำหรับตลาดเอเชียเลยนะคะ ตลาดไทยแล้วก็หลาย ๆ ประเทศ ซึ่งตัว MBA ตัวนี้นะคะจะเป็นหลักสูตร 2 ปี ซึ่งอย่างที่เราได้เกริ่นไปแล้วว่าเราได้ accredit
Dream Abroad เรียนต่อต่างประเทศ ใครใครก็ไปได้